ธรรมะก่อนนอนตอนที่สอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกทุกคนเข้าใจ สวัสดีในค่ำคืนนี้นะโยม ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับการวางใจ วางความรู้สึกที่หนัก วางคำพูดของใครบางคนที่ยังติดอยู่ในหัว และวางความคาดหวังที่โยมรู้สึกว่าต้องแบกไว้ตลอดเวลา คืนนี้ อาตมาอยากชวนโยมมานั่งลงสบายๆ แล้วลองฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนรู้สึก แต่ไม่กล้าพูด เรื่องที่ชื่อว่า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่เข้าใจ ในชีวิตนี้ เราทุกคนล้วนเคยรู้สึกเหมือนคนอื่นไม่เข้าใจเรา บางคนรู้สึกว่าตัวเองต้องพยายามอธิบาย ต้องพยายามเป็นในแบบที่เขาคาดหวัง จนลืมไปว่าเรามีสิทธิ์เป็นตัวของตัวเองได้ ความจริงก็คือ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกทุกคนเข้าใจ และเราก็ไม่ได้เข้าใจทุกคนเหมือนกันใช่ไหมโยม แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังมีผู้ที่เข้าใจพระองค์ และผู้ที่ไม่เข้าใจพระองค์ ดังนั้น อย่าให้การถูกเข้าใจหรือไม่ มากำหนดคุณค่าของชีวิตเราเลย บางครั้ง คนรอบตัวอาจมองเราในแบบที่เราไม่ได้เป็น พวกเขาอาจพูดจากการคาดเดา จากมุมมองของเขาเอง ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และนั่นก็ไม่เป็นไรเลยโยม เพราะเราทุกคนต่างมีแว่นตาคนละอัน มองโลกด้วยประสบการณ์ต่างกัน แม้แต่คนที่รักเราที่สุด ก็อาจเข้าใจเราได้แค่บางมุม การยอมรับว่า เราจะไม่ได้รับความเข้าใจจากทุกคน คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวาง เพราะถ้าเรายังเฝ้ารอคำว่า เขาควรเข้าใจฉันสิ เราก็กำลังผูกใจเราไว้กับความผิดหวัง โยมลองนึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งสิโยม มันไม่ได้พยายามอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจ มันแค่เติบโตของมันอย่างเงียบๆ มีทั้งคนที่ชอบมัน และคนที่แม้แต่จะไม่มองมันเลย แต่สุดท้าย มันก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น งอกงามตามธรรมชาติของมัน แม้ไม่มีคำชม มันก็ยังสวยงาม อาตมาอยากให้โยมค่อยๆบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องให้ใครเข้าใจฉันทั้งหมด แค่ฉันเข้าใจตัวเองก็เพียงพอแล้ว เมื่อฉันเข้าใจตนเอง ใจเราจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามการยอมรับจากใคร เราจะไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับใคร แต่เราจะค่อยๆเป็นตัวเองด้วยความเมตตา และเมื่อใจเราเริ่มสงบ เราจะเห็นว่า แม้โลกจะไม่เข้าใจเรา แต่เราก็ยังสามารถอยู่ได้อย่างสงบสุข คืนนี้ โยมค่อยๆหายใจเข้า แล้วหายใจออกอย่างเบาๆ รู้สึกถึงหัวใจที่กำลังผ่อนคลาย รู้สึกถึงน้ำหนักที่ลดลงจากบ่าทีละน้อย เหมือนเรากำลังคืนอิสรภาพให้ตัวเองจากความคาดหวังของคนทั้งโลก หากใจโยมยังวุ่นวาย อย่าลืมติดตามไว้ เราจะได้พบกันอีก ค่อยๆวางความเหนื่อยล้า แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมะอย่างเบาสบาย ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ใจสงบ และพรุ่งนี้เป็นวันที่เบากว่าเดิม